สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะครูโบนะคะจะมาสอนเป็นวรรณคดีนะคะ เรื่องนิราศเดือนนะคะ ตัวชี้วัดนะคะก็คืออ่านเรื่องสั้นๆนะคะ ตามเวลาที่กำหนด และตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านนะคะ คาดคะเนเหตุการณ์จากเรื่องที่อ่านโดยระบุเหตุผลประกอบนะคะ สรุปความรู้และข้อคิดจากเรื่องที่อ่านนะคะ เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ อ่านหนังสือที่มีคุณค่าตามความสนใจอย่างสม่ำเสมอ และแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่อ่าน อธิบายข้อคิดจากการอ่านเพื่อนำไปใช้ในชีวิตจริงนะคะ ท่องจำบทอาขยานตามที่กำหนดและบทร้อยกรองนะคะ ที่มีคุณค่าตามความสนใจค่ะ หัวข้อที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ ก็จะมีประวัติผู้แต่งนะคะ บทนำเรื่องนิราศเดือนนะคะ แล้วก็คำศัพท์น่ารู้ แล้วก็ถ้อยคำสำนวนที่เราจะต้องศึกษานะคะ สรุปความรู้แล้วก็แบบพัฒนาทักษะในการทำข้อสอบค่ะ ก่อนอื่นนะคะเรามาเรียนรู้นะคะ ประวัติผู้แต่งกันก่อนนะคะ นายมีนะคะหรือหมื่นพรหมสมพัสสรนะคะอ่านว่าพรหมสมพัสสรนะคะเด็กๆ เกิดในสมัยรัชกาลที่1นะคะ เป็นศิษย์คนหนึ่งของสุนทรภู่นะคะ ที่ได้รับยกย่องว่าแต่งกลอนได้ดีนะคะ ใกล้เคียงกับสุนทรภู่มากที่สุดเลยนะคะ ผลงานร้อยกรองเรื่องอื่นๆของนายมีเนี่ยก็จะมีนิราศถลางนะคะ กลอนเพลงยาวสรรเสริญพระเกียรตินะคะ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ นิราศพระแท่นดงรัก แล้วก็นิราศสุพรรณค่ะ บทนำเรื่องนะคะ นิราศเดือนนะคะ จะมีเนื้อหารำพันนะคะ ถึงความรัก แล้วก็บรรยายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ของประเพณีไทยในแต่ละเดือนทั้งหมด 12 เดือนนะคะ โดยจะเริ่มตั้งแต่เดือน 5 นะคะ เดือน 5 เนี่ยก็จะกล่าวถึงประเพณีสงกรานต์นะคะ เดือน 6 ก็จะกล่าวถึงประเพณีแรกนาขวัญนะคะ โกนจุกแล้วก็แต่งงานนะคะ เดือน 7 ก็จะกล่าวถึงประเพณีสลากพัดนะคะ เดือน 8 กล่าวถึงประเพณีเข้าพรรษานะคะ ส่วนเดือน 9 นะคะ ไม่มีประเพณีอะไรนะคะ คนแต่งเนี่ยก็เลยคร่ำครวญถึงผู้หญิงที่ตัวเองรักนั่นเองค่ะ เดือน 10 นะคะ ก็จะกล่าวถึงประเพณีสารทนะคะ เดือน 11 กล่าวถึงประเพณีออกพรรษาทอดกฐินนะคะ เหมือนตอนนี้นะคะที่เราเนี่ยกำลังมีเทศกาลทอดกฐิน มีประเพณีการทอดกฐินกันอยู่นะคะ เดือน 12 ก็จะกล่าวถึงประเพณีลอยกระทงนะคะทอดผ้าป่าแล้วก็เทศมหาชาตินะคะ ส่วนเดือนอ้ายเดือนยี่เดือน 3 เดือนอ้ายก็คือเดือน 1 เดือนยี่คือเดือน 2 นะคะ เดือน 1 2 3 เนี่ยไม่มีประเพณีอะไรนะคะ ก็จะกล่าวคร่ำครวญพรรณนาถึงผู้หญิงนะคะ ถึงนางที่รักนะคะ ส่วนเดือน 4 ก็จะกล่าวถึงประเพณีตรุษนะคะ เรามาดูนิราศเดือนก่อนนะคะ เดือน 5 นะคะ ประเพณีสงกรานต์นะคะ อันนี้เขาก็จะกล่าวถึงประเพณีสงกรานต์ว่าโอ้ฤดูเดือน 5 หน้าคิมหัน พวกมนุษย์สุดสนุกสุดสุขสนุกครัน ได้ดูกันพิศวงเมื่อสงกรานต์ ทั้งผู้ดีเข็นใจใส่อังคาส อภิวาทพุทธรูปในวิหาร ล้วนแต่งตัวทั่วกันวันสงกรานต์ ดูสครานเพลิดพริ้งทั้งหญิงชาย ที่เฒ่าแก่แม่ม่ายมิใคร่เที่ยว สู้อดเปรี้ยวกินหวานลูกหลานหลาย ที่กำดัดซัดสีสวยทั้งกาย เที่ยวถวายน้ำหอมพร้อมศรัทธา อันนี้เขาก็จะพูดนะคะคร่าวๆเกี่ยวกับประเพณีสงกรานต์นะคะ ก็คือ ไปรดน้ำขอพรผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ไปกราบไหว้นะคะ พระพุทธรูปในวิหารนะคะ แต่งตัวกันสวยเลยนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงผู้ชายวัยรุ่นเนี่ยต่างแต่งตัวด้วยสีสันสดใสนะคะ แล้วก็ ไปรดน้ำขอพรนะคะ ไปรดน้ำส่งน้ำพระนะคะ ก่อเจดีย์ทรายเข้าวัดอะไรแบบนี้นะคะ เหมือนประเพณีสงกรานต์ในปัจจุบันนี้เลย แต่ว่าการเล่นน้ำเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบ เท่ากับปัจจุบันเรานะคะ ต่อมานะคะ เดือน 7 เป็นประเพณีสลากภัตนะคะ กระทั่งถึงเดือน 7 ไม่เสร็จโศก บังเกิดโรคแรงนักด้วยรักสมร สลากภัตจัดแจงแต่งหาบคลอน อย่างแต่ก่อนหาบกระทายมีลายทอง ใส่คานรูปนาคาวายุภักษ์ ครั้นเดินหนักดูเต้นเผ่นผยอง แทรกร้อยห้อยพวงมาลัยกลอง ใส่เข้าของหาบหามตามกันมา ทุกวันนี้มีแต่จะทำแปลก ใส่โต๊ะแบกเดินด่วนมาถ้วนหน้า สารพันเอมโอษฐ์โภชนา ตามศรัทธาสรรพบุรุษนุชอนง ทั้งผู้ดีเข็ญใจก็ไปมาก จับสลากหนังสือชื่อพระสงฆ์ รู้จักนามตามพบประสบองค์ ต่างจำนงน้อมถวายรายกันไป อันนี้จะเป็นประเพณีนะคะ การทำบุญนะคะ ก็คือการนำอาหารเนี่ยไปถวายผักผลไม้นะคะ อาหารไปถวายให้กับพระนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะเอาไปถวายเนี่ย ทาง วัดนะคะก็จะทำสลากนะคะที่มีชื่อของพระสงฆ์นะคะแล้วก็จะทำการจับฉลากนะคะถ้าญาติโยมคนไหนจับได้ชื่อของพระสงฆ์องค์ไหนก็ต้องนำอาหารที่ตัวเองมานำมาเนี่ยไปถวายให้กับพระสงฆ์รูปนั้นนะคะเพื่อ ไม่เป็นการ เขาเรียกว่าอะไร เลือกรักที่ชอบเลือกที่ชอบมักที่ชังใช่ไหมคะเด็กๆที่แบบว่า ลูกชายชาสมมุตินะลูกครูบวชเป็นพระสงฆ์ ครูก็จะนำอาหารไปถวายให้กับพระรูปนี้ตลอดเลยอย่างเงี้ย เพื่อเป็นการลดความเหลื่อมล้ำนะคะเขาก็เลยให้เป็นการจับสลากนะคะจะได้เสมอภาคกันนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเป็นประเพณีเข้าพรรษานะคะถึงเดือน8แดดอับพยับฝน ฤดูดลพระวสาเข้ามาขวาง จวนจะบวชเป็นพระสละนาง อยู่เหินห่างเห็นกันเมื่อวันบุญ ประดับพุ่มบุปผาพฤกษากระถาง รูปแรดช้างโคควายขายกันวุ่นตุ๊กตาหน้าพราหมณ์งามละมุม ต้นพิกุลลิ้นจี่ดูดีจัง ตุ๊กตาหน้าพราหมณ์นะคะก็จะหมายถึงตุ๊กตาชาววังนะคะโดยอดีตเนี่ยเป็นตุ๊กตานะคะที่ทำขึ้นเพื่อให้ลูกหลานของเจ้านายนะคะเล่นนะคะแต่ปัจจุบันนะคะมีการทำเพื่อจำหน่ายนะคะที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรนะคะจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะซึ่งเป็นการเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมไทยด้วยค่ะ ต่อมานะคะเดือน10นะคะเป็นประเพณีสารทนะคะถึงเดือน10เห็นกันเมื่อวันสารทใส่อังคาสโภชนากระยาหาร กระยาสารทกล้วยไข่ใส่โตกพาน พวกชาวบ้านทั่วหน้ามาทารณะ เจ้างามคมห่มสีชุลีนก แล้วจับจกทัพพีน้อมศีรษะ หยิบเข้าของกระยาสารทใส่บาตรพระ ทารณะเสร็จสรรพกลับมาเรือนอันนี้เป็นประเพณีสารทนะคะสารทก็จะเป็นช่วงเดือน10ที่เขามีขนมกระยาสารทนะคะขนมกระยาสารทก็คือขนมที่ทำมาจาก ธัญพืชนะคะอย่างเช่นข้าวพองถั่วงานะคะเขาก็จะมากวนกับน้ำตาลนะคะให้มันเหนียวเหนียวเวลาทานก็จะทานคู่กับกล้วยไข่นะคะอันนี้ประเพณีสารทก็จะเป็นการทำบุญตักบาตรโดยใส่กระยาสารทนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะในเดือน11นะคะจะเป็นประเพณีทอดกฐินนะคะก็คือเนี่ยตอนนี้เรากำลังมีเทศกาลนี้นะคะมีกิจกรรมนี้มีประเพณีนี้อยู่เลยนะคะเป็นการทอดกฐินตามวัดต่างๆนะคะ เดือน11เสร็จธุระภาวสา ชาวพาราเซ็งแซ่แห่กฐิน ลงเรือเพียบพายยกเหมือนนกบิน กระแสสินสาดปรายกระจายฟอง สนุกสนานขานยาวฉาวสนั่น บ้างแข่งกันขันสู้เป็นคู่สอง แพ้ชนะปะตาผู้จาลอง ตามทำนองเล่นกฐินสิ้นทุกปี ต่อมานะคะเป็นเดือน 12นะคะ ประเพณีลอยกระทงนั่นเองนะคะ เดือน 12ล่องลอยกระทงหลวง ชนทั้งปวงเลยตามอร่ามแสง ดอกไม้ไฟโชติช่วงเป็นดวงแดง ทั้งพลุแรงตึงตัง ดังสะท้านนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้เป็นนิราศเดือนนะคะ เสียงนกบินพราดพรวดกรวดอ้ายตื้อ เสียงหวอหวือเฮฮาอยู่หน้าฉาน ล้วนผู้คนล้นหลามตามสะพาน อลหม่านนาวาในสาคร บ้างก็แห่ผ้าป่าพฤกษาฝั่ง มีเรือชักเซ็งแซ่แลสลอน ขับประโคมดนตรีมีละคร อรชรร่ำร่าอยู่หน้าเรือ บ้างก็ร้องสักกวาใส่หน้าทัพ ลูกคู่รับพร้อมเพราะเสนาะเหลือ ฟังสำเนียงเสียงสตรีไม่มีเครือ เป็นใยเยื่อจับในน้ำใจชาย ฟังสำเนียงเสียงนางที่กลางน้ำ แล้วหวนรำลึกนุชที่สุดหมาย กลับมานอนอ่อนทอดระทวยกาย เฝ้าฟูมฟายชลนาทุกนาที นอนไม่หลับกลับลุกเปิดหน้าต่าง จันทร์กระจ่างแจ่มฟ้าในราศี เห็นดวงเดือนเหมือนลักษณ์ภัคคินี ยุพินพี่อยู่ไกลนัยนา พี่นั่งคอยนอนคอยละห้อยหวน แสนรัญจวนมิได้สิ้นถวิลหา เห็นราหูจู่จักรพระจันทรา ชาวพาราอื้ออึงคะนึงดัง พิลึกลั่นครั่นครึกเสียงกึกก้อง ระฆังฆ้องกองแส้ทั้งแตรสังข์ ประดังเสียงเพียงพื้นพิภพพัง มีทุกครั้งดังทุกคราวเช้าทุกที โอ้ว่าดวงจันทร์เจ้าดูเศร้าหมอง ไม่ผุดผ่องเผือดอับพยับสี อยู่ในปากราหูอสุรี มีนาทีปล่อยประสละกัน แต่ตัวพี่มิได้มีนาทีชื่น ทุกวันคืนเฝ้าวิโยคด้วยโศกสันต์ ครวญคะนึงถึงมิตรที่ติดพัน พี่ชมจันทร์ต่างเจ้าเยาวมาน เมื่อวันที่เทศนามหาชาติ ได้เห็นนาฏนุชอนงค์ให้สงสาร สรรพบุรุษคับคั่งฟังกุมาร ชัชวาลแจ่มแจ้งด้วยแสงเทียน ต่อมานะคะเรามาดูคำศัพท์น่ารู้นะคะที่เราจะต้องรู้ไว้นะคะ กระทายก็จะหมายถึงกระบุงเล็กนะคะ ปากผาย กระยาสารทนะคะขนมที่ทำด้วยงานะคะ ถั่ว แล้วก็ข้าวเม่าข้าวตอกนะคะ กวนกับน้ำตาลนะคะ โดยแต่เดิมเนี่ยนิยมเฉพาะทำเฉพาะในเทศกาลสารทเดือน10นั่นเองนะคะ กระยาหารก็จะหมายถึงเครื่องกินนะคะ มีข้าวเป็นต้นนะคะกำดัดก็คือกำลังรุ่นกำลังวัยรุ่นนะคะ ขันสู้คือแข่งเข้าสู้นะคะ หรือว่ากล้าสู้นั่นเองค่ะ ฉาวนะคะก็จะหมายถึงอื้ออึงเอิกกระเริกเกรียวกราวนะคะ ชลนาจะหมายถึงน้ำตานะคะ ชัชวาลก็จะหมายถึงสว่างรุ่งเรือง ชุลีนะคะหมายถึงการประนมมือนะคะ การไหว้ ทวินนะคะจะหมายถึงคิดหรือว่าคิดถึงนะคะ ธารณะจะหมายถึงการตักบาตรที่ไม่เฉพาะเจาะจงค่ะ นาคานะคะก็จะหมายถึงงูค่ะ นาวาหมายถึงเรือนะคะ ประโคมหมายถึงบรรเลงดนตรีนะคะ เพื่อเป็นสัญญาณในพิธีบางอย่างนะคะ เพื่อเป็นการสักการะบูชาหรือว่ายกย่องนะคะ พยับจะหมายถึงครึ้มมืดมัวนะคะ พลุจะหมายถึงดอกไม้เพลิงชนิดหนึ่งนะคะ บรรจุดินปืนในกระบอกไม้ไผ่นะคะ เมื่อจุดก็จะมีเสียงระเบิดดังนะคะ คล้ายกับเสียงปืนค่ะ พิภพก็จะหมายถึงโลกนะคะ เพลิดพลิ้งนะคะ หมายถึงงามเฉิดฉายนะคะ ภัคคินีก็คือภัคคินีนั่นเองนะคะ ความหมายเดียวกันก็คือหมายถึงน้องหญิงนะคะ ยุพินหมายถึงหญิงสาวสวยนะคะ รวมถึงคำว่าเยาวมานด้วยนะคะ ก็ความหมายเดียวกันค่ะ รันจวนนะคะจะหมายถึงปั่นป่วนใจนะคะลูกคู่หมายถึงคนร้องรับกับต้นเสียงนะคะ วายุภักษ์หมายถึงชื่อนกในวรรณคดีนะคะแปลว่านกกินลมนะคะสครานหมายถึงงามหรือว่าสวยนะคะ สมรนะคะจะหมายถึงนางงามซึ่งเป็นที่รักนะคะสลากพัดก็คืออาหารแห้งหรือว่าผลไม้นะคะถวายพระโดยวิธีจับฉลากนะคะเช่นสลากพัดข้าวสารสลากพัดทุเรียนนะคะ สัปบุรุษนะคะหรือว่าสัปบุรุษนะคะหมายถึงคฤหัสถ์นะคะผู้มีศรัทธาในพระศาสนาค่ะ สาครนะคะหมายถึงแม่น้ำหรือว่าทะเลค่ะ สาแหรกนะคะหมายถึงสาแหรกนั่นเองค่ะ หน้าฉานนะคะจะหมายถึงที่เฉพาะพระพักตร์นะคะพระเจ้าอยู่หัวหรือว่าพระราชินีนะคะหน้าทับก็คือเสียงตรีเครื่องดนตรีนะคะซึ่ง ที่ขึงด้วยหนังนะคะจำพวกตะโพนนะคะหรือกองแขกนะคะซึ่งมีบัญญัติเป็นแบบแผนไว้แล้วนะคะสำหรับตีประจำทำนองเพลงต่างๆนะคะ ใช้บอกสัดส่วนแล้วก็ประโยคของเพลงนั้นๆนะคะเช่นหน้าทับปรกไก่นะคะ อนงจะหมายถึงนางหรือว่านางงามนะคะอรชรก็คืองามอย่างเอวบางร่างน้อยก็คือตัวเล็กๆนั่นเองนะคะอสุรีหมายถึงยักษ์นะคะอังคาสก็คือถวายอาหารให้กับพระนะคะ อ้ายตื้อคือดอกไม้ไฟที่มีลักษณะคล้ายกับจรวดนะคะหรือบั้งไฟนะคะมีน้ำหนักเบาค่ะ เอมโอดหมายถึงรสหวานหรือรสอร่อยค่ะ ในการอ่านนิราศเดือนนะคะผู้อ่านนะคะจะต้องเข้าใจลักษณะของการเขียนนิราศนะคะว่าเรื่องราวของการจากนางผู้เป็นที่รักเนี่ยซึ่งอาจจะมีจริงหรือไม่มีจริงก็ได้นะคะดังนั้นคำประพันธ์ประเภทนิราศนะคะจึงต้องเกี่ยวข้องกับความรักแล้วก็การพลัดพรากจากคนรักทั้งสิ้นเลยค่ะ สรุปความรู้นะคะนิราศเดือนนะคะมีคุณค่าทางสังคมนะคะ แล้วก็วัฒนธรรมนะคะที่แสดงให้เห็นถึงความนิยมนะคะในการประพฤติปฏิบัติตนนะคะตามประเพณีไทยในเดือนต่างๆนะคะของผู้คนในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ แล้วก็มีคุณค่าทางวรรณศิลป์ก็คือใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายนะคะสื่อความหมายชัดเจนแล้วก็ไพเราะนะคะมีสัมผัสคล้องจองนะคะทั้งสัมผัสระหว่างวรรคแล้วก็สัมผัสในวรรคนะคะมีการเล่นคำนะคะทำให้คำประพันธ์เนี่ยน่าอ่านน่าฟังแล้วก็จดจำได้ง่ายนะคะ รวมถึงประทับใจกับผู้ที่อ่านด้วยนะคะก็เลยมีผู้นำเนี่ย จึงมีคนนำมากล่าวอ้างอิงนะคะเกี่ยวกับชีวิตและความรักนะคะตั้งแต่ยุคนั้นจนถึงปัจจุบันค่ะ ต่อมานะคะเป็นแบบฝึกหัดหน้าที่190นะคะถึง191ค่ะ ข้อ1นะคะ คำว่าเดือนในนิราศหมายถึงข้อใดนะคะ ข้อที่1ชื่อหญิงสาวนะคะ2ชื่อผู้ประพันธ์นะคะ3ดวงจันทร์แล้วก็4ส่วนของปีค่ะ คำตอบนะคะคำว่าเดือนในที่นี้นะคะจะหมายถึงส่วนของปีนั่นเองค่ะ ข้อที่2นะคะนิราศเดือนนะคะแต่งในสมัยใดนะคะอยุธยาตอนต้นอยุธยาตอนปลายธนบุรีแล้วก็รัตนโกสินทร์ตอนต้นค่ะ คำตอบนะคะก็คือรัตนโกสินทร์ตอนต้นนั่นเองนะคะ ข้อที่3นะคะนิราศเดือนนะคะมีเนื้อหาสำคัญเกี่ยวกับเรื่องใดนะคะประเพณีไทยในเดือนต่างๆสถานที่สำคัญของเมืองไทยในอดีตชีวิตและความเป็นอยู่ของคนไทยในสมัยนั้นความเศร้าเสียใจที่ต้องพลัดพรากจากคนรักของผู้ประพันธ์ คำตอบก็คือ ประเพณีไทยในเดือนต่างๆนั่นเองนะคะ ข้อที่4นะคะโอ้ฤดูเดือนห้าหน้าคิมหัน พวกมนุษย์สุดสุขสนุกครัน ได้ดูกันพิศวงเมื่อสงกรานต์คิมหันนะคะหมายถึงฤดูอะไร ฤดูฝนฤดูร้อนฤดูหนาวหรือฤดูที่มีงานสนุกรื่นเริงนักเรียนก็สังเกตนะคะว่าสงกรานต์เนี่ยเขาจัดกันในเดือนไหนนะคะแล้วช่วงนั้นเนี่ยมันมีอากาศเป็นยังไงคำตอบก็คือจัดในช่วงฤดูร้อนนะคะคิมหันก็จะหมายถึง ฤดูร้อนค่ะ โอ้ฤดูเดือนห้าหน้าคิมหัน พวกมนุษย์สุดสุขสนุกครันได้ดูกันพิศวงเมื่อสงกรานต์เดือนห้าคือเดือนใด สงกรานต์มีอยู่ในเดือนไหนคะคือเดือนเมษายนนะคะเนื่องจากว่า เราเนี่ยจะนับเดือนหนึ่งเนี่ย ตั้งแต่เดือนธันวา ใช่ เดือนเมษาก็เลยกลายเป็นเดือนที่5นะคะก็จะธันวามกรากุมภามีนาแล้วก็เมษานั่นเองนะคะ ผลไม้ชนิดใดนะคะที่นิยมนำมารับประทานกับขนมกระยาสารทนะคะมีกล้วยไข่กล้วยหอมกล้วยน้ำว้ากล้วยเล็บมือนาง ตอนต้นคลิปครูโบบอกไปแล้วว่ามันคือ กล้วยไข่นะคะ ข้อใดไม่ใช่ประเพณีไทยนะคะ มีวิ่งควาย บุญบั้งไฟ รดน้ำดำหัว แล้วก็บั้งไฟพญานาคค่ะ คำตอบก็คือข้อ 4 นะคะ ไม่ใช่ประเพณี แต่ว่ามันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะ บั้งไฟพญานาค ที่มันขึ้นอยู่ที่แม่น้ำโขง อันนั้นไม่ใช่ประเพณีนะคะ แต่ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ข้อ 8 นะคะ ข้อใดคือสิ่งที่ไม่มีในงานเทศกาลปัจจุบันนะคะ มีการยิงปืนใหญ่ การมอบของขวัญ การทำบุญตามประเพณี แล้วก็งานรื่นเริงสนุกสนาน คำตอบก็คือการยิงปืนใหญ่นะคะ ไม่ค่อยเห็นกันแล้วนะคะ ยกเว้น เทศกาลหรือว่าวันสำคัญของทางทหารเรือนะคะ อันนี้อาจจะมียังมียิงปืนกันอยู่นะคะ ข้อที่ 9 นะคะ คนไทยมักจะปฏิบัติสิ่งใดในงานประเพณีต่างๆนะคะ เล่นดอกไม้ไฟ ทำบุญตักบาตร รดน้ำดำหัว แล้วก็แข่งเรือนะคะ ส่วนใหญ่แล้วประเพณีส่วนใหญ่เนี่ย อย่างหนึ่งเลยที่คนไทยจะต้องทำก็คือการทำบุญตักบาตรนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ผู้ใดอนุรักษ์ประเพณีไทยได้ดีที่สุดนะคะ แก้มแต่งตัวสวยงามในทุกเทศกาล ก้อยขอพรจากคุณพ่อคุณแม่ในวันคล้ายวันเกิด กุ้งช่วยคุณแม่ทำขนมกระยาสารทเพื่อตักบาตรนะคะ แก่นใช้ปืนฉีดน้ำแทนการใช้ขันในวันสงกรานต์ เป็นการอนุรักษ์ประเพณีไทยนะคะ ก็คือข้อ 3 นั่นเองนะคะ กุ้งช่วยแม่ทำขนมกระยาสารทนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดกุ้งไม่ช่วยแม่เนี่ย กุ้งก็จะทำขนมกระยาสารทไม่เป็นใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่ได้ใส่บาตรด้วย เพราะฉะนั้นการที่กุ้งช่วยแม่ทำขนมเนี่ยก็เป็นการได้รับความรู้อย่างหนึ่ง สามารถสืบทอดวัฒนธรรมนี้ สามารถสืบทอดสูตรขนมกระยาสารทไปสอนในคนรุ่นหลังได้อีกนะคะ จบแล้วนะคะวันนี้สำหรับ เรื่องนิราศเดือนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันในคลิปหน้านะคะ เป็นแบบฝึกหัดที่เหลือของนิราศเดือนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ